ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ โอเคนะวันนี้นะผมก็จะมาเต้นนะกับน้องเฟิร์นโรลี่นะฮะ คุณโรลี่นะจะมาเต้นกับน้องเขานะฮะ อย่าเอามือบังกล้องครับเอามือออกจากกล้องหน่อย โอเคนะก็น้องเขาก็ไม่รู้เรื่องนะ ไม่ได้เป็นตากล้องด้วยนะผมก็ต้องตักเตือนนิดนึงวันนี้ผมก็จะมาเต้นกับน้องเฟิร์นโรลี่นะด้วยเพลงที่ชื่อว่าวันฟอหลอบเดียวไปชมครับ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยวอยปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์ข้าวทอบึ้มพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเลดโอยเชดปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาร์ท่อตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาว เป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ลองขึ้นรถพี่นิดซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืดชักปาดเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆมองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถมสาวๆยืนชมเฮ้ยตาดมใช่ไหมเนี่ยบ้าเหรอ
ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจิกเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทัน
โซนานเกินไปแล้วเด็กนักเรียนจ้าอย่าไปเชื่อมันสามบาทห้าสิบขอรับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีไม่งาม
อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังอย่าไปสนอย่าไปหาอย่าไปหลงอย่าไปเป็นสักกอยอย่าไปซ้อนอย่าไปกอดอย่าไปมองโปรดระวังเรื่องของกอดไว้อันควรไอ้แจ๊สแม่มันก่อควรชาวบ้านชอบกวนแว้นไปวันวัน
ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวายวายปาดเปรียวเฟียวฟ้ารถโดนคนดีดพี่ชอบโชว์พาวทอปึ้มพี่ยาวว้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 าว
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเร็วจริงๆอะเปล่าอะสะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียวนะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวๆหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวๆจ้องมองบอกเหมือนคนระยองฮี เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
ใช่ไหม
อะไรนะ
โอเคนะเมื่อกี้เราก็เต้นกันไปแล้วนะผมขอ อะไรวะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะที่มาดูรายการเรานะฮะ วงเล็บนะฮะรายการนี้นะฮะ
สนุกไหมครับ
ก่อนที่จะดูนะฮะกด subscribe หรือกดติดตามผมก่อนนะฮะ แล้วคนที่ดูแล้วก็ ที่ไม่มีบัญชีก็มาดูก็ไม่เป็นไรครับ คุณก็ไปสมัครบัญชีซะจะได้มาติดตามพวกผมนะถูกใจด้วยแต่วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนฮะสวัสดีครับ